แค้ปหมูกระจกกรอบ อร่อยอร่อยยิ่งเคี้ยวยิ่งเพลิน เข้าปากทีไรหยุดกินไม่ไหว แคปหมูกระจกอะไรยิ่งเคี้ยวยิ่งโคตระมัน เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันเคี้ยวดังๆให้ฟันฟุดฟีด ทานเองก็อร่อย เป็นของฝากก็เลิศ ฝากพี่ฝากน้อง พ่อต้องได้กิน แม่ต้องได้กิน แฟนต้องได้กิน เพื่อนต้องได้กิน กิ๊กก็ยังได้กิน ฝากได้ฝากดี ฝากได้ทั้งตระกูล ให้ใครไปใครก็รักแถมติดใจมากแม่ กินเล่นๆ กินชิวๆ กินกับข้าว กินพร้อมส้มตำ กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับน้ำพริก นั่งกินนอนกิน กินกับอะไร กินท่าไหนก็อร่อยกรุบกรอบบอกเลย ไม่ลองไม่รู้ของดีของอร่อยมาแล้ว อยากกินอยากฝากสั่งเลย พร้อมส่งพร้อมปัง สั่งเลยสั่งเลย